สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี อาร์ Pilot อีกครั้งนะครับ แล้วก็อยู่กับผมนนท์นะฮะ หลังจากที่เราได้ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ หลายๆคนอาจจะสังเกตตริง อ่า แต่ว่าก่อนอื่นนะครับ ผมขอเล่าก่อนนะว่าผมแบบว่า เออทำไมผมไม่ได้อัพคลิปมานานมากนะครับ เป็นเดือนเลยเนาะ เพราะว่าช่วงนี้นะครับ ช่วงที่ผ่านมานี้เนาะ เอ่อผมสอบปลายภาคเรียนเทอมที่หนึ่งนะครับ ปลายภาคเทอมหนึ่งนะ ซึ่งก็ต้องอ่านหนังสืออะไรแบบนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ค่อนข้างยุ่ง ก็เลยไม่ได้อัพคลิป ไม่ได้ทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ไม่ได้ไลฟ์สดด้วยนะฮะ หลายๆคนอาจจะคิดถึงนะครับ ใช่ ใช่ฮะ ผมก็อยากกลับมาทำอีกนะครับ แต่ตอนนั้นติดสอบอยู่นะฮะ ก็เลยไม่ได้ทำ แล้วก็ระหว่างนั้นนะ แต่ผมอัปเดต ผมดู การเปลี่ยนแปลงในช่อง YouTube ของผมตลอดเลยนะ ระหว่างนั้นนะครับ ผมก็ดูใน YouTube Studio สิ มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นนะครับ จาก สามสิบสาม เป็น สี่สิบ แล้วก็เมื่อวาน สี่สิบ วันนี้เพิ่มมาเป็น สี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งก็ มันเป็นตัวเลขที่ผมแบบอึ้งมากเลยนะ นี่ขนาดผมไม่ได้อัพคลิปยอดแบบยอด subscribe ยังเพิ่มขึ้นเยอะขนาดนี้นะครับ แล้วก็ยอดวิวนะครับ คลิปที่เยอะที่สุด ห้าร้อย กว่าวิวนะทุกคน ซึ่งมันแบบคลิปนั้นโพสต์ไปเดือนกว่าๆเอง มันแซงคลิปที่เคยทำมาก่อนหน้านั้นแล้ว ซึ่งมันแบบโอ้โห ผมอึ้งมากเลย ห้าร้อย กว่ากับอีก ห้าร้อย กว่าอย่างนั้นนะ เออ แล้วก็มีพวกเวลาในการรับชม สามพัน กว่านาทีนะครับ ขอบคุณมาก แล้วก็มีจำนวนการกดเข้าไปดูประมาณ หนึ่งพัน ครั้งได้นะครับ อ่า แต่ว่าจากที่ผมดูนะในสถิติเขาสรุปมาให้นะครับ ส่วนใหญ่ประมาณ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยหรือมากกว่านั้นอีกนะครับ ยังเป็นคนดูที่ยังไม่ได้กดติดตาม เพราะฉะนั้นถ้าใครดูตอนนี้อยู่นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะฮะ อ่า ซึ่งเดี๋ยวก็ วันนี้นะครับผมจะมีหลายๆเรื่องมาพูดนะครับ อ่า อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ สิ่งที่ผมจะพูดอย่างแรกเลยนะ ก็คือหลายๆคนอาจจะสังเกตว่า เอ่อ ผมเปลี่ยนไปเพราะว่าเหล็กดัดฟันนะครับ อาจจะดูหล่อขึ้นหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับ นี่ เดี๋ยวคลิปถัดไปต่อจากนี้นะ ในช่วงอาจจะสักไม่เกิน ห้า คลิปต่อจากเนี้ย เราจะทำเป็นเรื่อง เรื่องที่ผมไปจัดฟันมาน่าจะมีเล่าประสบการณ์ อาหารที่กินได้ อัปเดตแบบพัฒนาการการกินว่ากินอะไรได้บ้างนะครับ อ่า เหล่านี้เนาะ ก็อย่าลืมดูกันด้วยนะฮะ แล้วก็ใครคิดเห็นอย่างไร ใครเคยดัดฟันแล้วก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เรื่องสุดท้ายนะครับ เป็นเรื่องที่ เอ่อ ผม ภูมิใจนำเสนอที่สุดเลยนะครับ ก็คือ วันนี้นะครับ วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน หรือเดือน สิบเอ็ด ปี สองห้าหกสาม นะครับ เป็นวันเกิดของผมครับ ผมเกิดวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เอง วันนี้เลยนะครับ แต่ถ้าใครมาดูคลิปนี้วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน หรือว่าวันที่เท่าไหร่ก็ตามหลังจากนี้ก็ได้นะครับ ก็ สามารถ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ส่งคำอวยพรมาได้ที่ใต้คอมเมนต์ คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าใครจะดูวันนี้หรือดูย้อนหลัง ดูวันที่ สิบสี่ หรือดู วันไหนก็แล้วแต่นะครับ ก็คอมเมนต์อวยพรกันมาได้นะครับ แล้วแต่เลยนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ผมมาชี้แจงคร่าวๆก่อน วันนี้เรายังไม่ได้เล่นเกมนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ เอ่อ เริ่มทำคลิปแบบทำคลิปต่อไปอะ เออ ในผมจะเริ่มวันพรุ่งนี้นะ อืม ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปก็น่าจะได้ลงคลิปบ่อยขึ้นนะฮะ อาจจะไม่ได้บ่อยมาก แต่ว่าจะพยายามให้มันสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมก็ลองดูแล้วเกาเอาละกันนะครับ ว่าผมอัพคลิปช่วงไหนก็ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะฮะ ครั้งสุดท้ายนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะ นี่เพื่อที่จะไม่พลาดเวลาเอาเราอัพคลิปใหม่นะครับ ตอนนี้เรามีผู้ติดตาม สี่สิบเอ็ด คนแล้วนะฮะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากๆ ยอดวิวอะไรดีมากๆเลยนะครับ ขอบคุณแล้วก็เจอกันใน วันพรุ่งนี้สำหรับคลิปใหม่ที่เราจะอัพคลิปใหม่ในวันพรุ่งนี้เกี่ยวกับเหล็กดัดฟันนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ